สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้มีรถครอบครัวน่าใช้นะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เป็นตัว Toyota Innova ปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดแปด ตัว G นะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น สีบรอนซ์เงินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้โฉมด้านหน้าของเขานะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม สองเส้นแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัววัสดุสีเงินนะคะ สีค่อนข้างที่จะกลืนกันกับตัว รถนะคะ ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ดวงไฟนะคันนี้ได้เป็นดวงไฟแบบ multi-reflector พร้อมไฟหน้าไฟเลี้ยวที่ติดอยู่ในชุดโคมเดียวกันเดิมแท้จากโรงงานนะและตัววัสดุโครเมียมเนี่ยมีการตกแต่งนะคะ เข้ามาในดวงไฟแบบนี้ด้วย ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สเกิร์ตติดมาให้รอบคันเลยนะ เลขทะเบียนคันนี้ หก กง สี่สี่เจ็ดศูนย์ คันนี้ยังไม่ติดจองนะ หลุดจองมานั่นเอง ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวคันนี้เนี่ย น่าใช้มากๆ ตอบโจทย์และคุ้มค่ามากๆนะคะ อ่ะ ต่อในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงาน น็อต ห้า รูนะคะ ได้เป็นสัปดาห์ที่ หก ปี สองพันยี่สิบสอง บอกเลยว่าแค่ยางก็คุ้มแล้วนะคะ ตัวยางเป็นยางปีนี้เลย ดอกยางยังเหลือนะคะ นี่ดอกยางลึกๆ แน่นๆเลย เป็นยางของดันลอปนั่นเองยางดีด้วยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะ ซุ้มลงซุ้มล้อนี่คือ มีการทำความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีสนิมแต่อย่างใดนะคะ นี่ตรงนี้เป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตที่ติดมารอบคันเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ สเกิร์ตของเขาเดิมแท้มาจากโรงงานเลย ในส่วนของตัวกระจกมองข้าง สีบรอนซ์เงิน สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวที่ติดมาข้างกระจกแบบนี้ ติดฟิล์มมาแล้วค่ะ แต่ว่าตัวฟิล์มน่าจะสักประมาณ สี่สิบ ได้ในส่วนของความหนานะคะ กระจกบานเดิมแท้ทุกบานจากโรงงาน นะคะบานเดิมแท้ทุกบานจากโรงงาน ในส่วนของตัวโครงสร้างสีเรือนไม้นะคะ การันตีได้เลยว่าเดิมๆนะคะ มือเปิดคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ถัดมานะคะ ด้านหลัง ด้านบนหลังคานะคะ เสารับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็ติดตั้งสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมาแล้วด้วย ตัวดวงไฟท้ายของเขาเป็นไฟ แอล อี ดี ดวงไฟท้ายของเขาลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะ เต็มลำแล้วก็มีการห้อยนะ ห้อยลงมาข้างล่างแบบนี้ ไฟท้ายไฟถอยไฟเลี้ยวนะคะ ติดกันแบบนี้ ไฟทับทิมด้านล่างหนึ่งคู่พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์สองจุดติดตั้งจากโรงงานเช่นกันนะคะ Innova Sienta อินโนอ่ะขออภัยค่ะ Innova Crysta นะคะ คันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายใน ภายในนะคันนี้จะได้เป็นคุมโทนสีดำทั้งคันเลย แผงประตูสีดำตัวแผงประตูเนี่ยตกแต่งด้วยวัสดุเป็นรู้สึกว่าจะเป็นกำมะหยี่นะคะเป็นกำมะหยี่กดลงไปนิ่มๆแบบนี้แล้วก็ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวแผงเป็นสีเงินปุ่ม central lock ปรับกระจกไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้เลย รายละเอียดโครงสร้างนะคะคันนี้ก็มาเดิมๆค่ะจากโรงงานปี สองพันสิบเจ็ด นี่ กริปเลยนะคะรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคันนี้สวยงามตามท้องเรื่องมากๆตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าค่ะเบาะผ้าสีดำเบาะปรับเลื่อนเองลักษณะตัวเบาะนะคะทำความสะอาดง่ายนะไม่ค่อยจะทิ้งคราบฝังลึกเท่าไหร่นะคะถือว่าเป็นเบาะผ้าที่ เป็นเป็นเป็นเบาะคุณภาพเกรด เอ ก็ว่าได้นะคะตัวเบาะของเขา พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน นี่ด้านในของเขา เรือนไมล์นะคะเรือนไมล์เขาก็จะเป็นทรงแบบนี้ สวยงามตอบโจทย์มากเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้าพร้อมกับแอร์แบ็กเสา A เสา B โอ้โหบอกเลยว่าแอร์แบ็กจุกๆนะแอร์แบ็กมาเลยจุกๆบริเวณคอนโซลสีดำตัดขอบเงินพร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen แอร์นะคะได้แอร์ออโต้เรียบร้อย รู้สึกว่าคันนี้อ่ามีระบบ Eco Mode กับ Power Mode ด้วยอันนี้เป็นระบบกันถนนลื่นนะคะปรับโหมดได้เลยหากอยากจะประหยัดน้ำมันนะคะกด Eco Mode ประหยัดน้ำมันได้เลยเป็นตัว สองจุดแปด ตัว G ก็จริงแต่คันนี้จะเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะขับเคลื่อนสองล้อ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดแบบนี้นะแล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วใส่แก้วน้ำนะคะหนึ่งช่อง ตรงนี้จะเป็นกล่อง cool box อ่ามีกล่อง cool box ให้ด้วยแล้วก็ ชั้นสำหรับเก็บใส่เอกสารนะคะ ไฟด้านบนเขาคล้ายๆกับไฟของ Fortuner เลยนะ นี่ไฟด้านหน้าเขานี่ดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรดูดู วี ไอ พี แล้วนะคะเรามาดูข้างหลัง วี ไอ พี ยิ่งกว่านะอันนี้ตัวเบาะของเขาน่าจะมีลูกค้ามาดูรถแล้วตัวเบาะเนี่ยพับยกขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะคะเวลาที่จะ อ่ะมี ผู้โดยสารเข้าไปนั่งเบาะหลังอ่ะ ให้ดูในส่วนของตัวไฟ บริเวณเบาะหลังก่อนนี่ ลักษณะมองจากภายนอกจะประมาณนี้นะคะมองเข้าไปเริ่มตรงนี้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะมีที่สำหรับใส่ แก้วน้ำขวดน้ำนะคะตรงนี้วางของรับประทงรับประทานอาหารได้เลยนะสะดวกสบายมากๆมีทั้งสองฝั่งแล้วก็ไฟนะคะไฟบนหลังคานี่บอกเลยว่า วี ไอ พี สุดๆนะคะ วี ไอ พี สุดมีแอร์หลังแยกมาให้แบบนี้แอร์กลางแยกมาให้แล้วข้างหลังก็มีแอร์แยกออกไปอีกนะคะแถวหลัง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวเบาะแถวกลาง body ภายในกว้างค่ะ กว้างเลยนั่งสบายเลยนะ ครอบครัวบ้านไหนที่มีสมาชิกแบบประมาณสักห้าท่านขึ้นไปนะคะเจ็ดท่านนะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลย เหมาะสำหรับลูกค้าที่รักครอบครัวนะคะ ไปต่างจังหวัดโอ้โหไปต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้ สองจุดแปด จี นี่คือไปแบบสบายๆเลย แล้วก็ด้วย body ภายในที่กว้างนะ สมรรถนะดีค่ะคันนี้นะ ตอบโจทย์เลย อ่ะ อันนี้ อันนี้ตัวแอร์ที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะ แถวหลังก็มีแอร์แยกมาให้ ตัวเบาะนะคะ เบาะด้านหลังนี้ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บลงไปได้ ตัวหัวเบาะตรงนี้มันสามารถถอดได้นะคะ เนี่ย มันถอด ถอดออกมาได้ มือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถอดออกมาแล้วก็มันจะมีที่เสียบไว้ตรงนี้ แล้วก็พวกอุปกรณ์นะคะ การเปลี่ยนยางจะอยู่ตรงนี้เลย สวยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ Toyota Innova เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อน ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดเต็มได้เลย หรือลูกค้าอยากจะดาวน์นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้าเลย ออกรถได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดขอให้ลูกค้านะคะ มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน ตรวจสอบได้ว่าทำอาชีพอะไรนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ มีหน้าร้านไม่ต้องเดิน statement ค่ะ อ่า เกษตรกรไม่ต้องเดิน statement ค่ะ ตรวจสอบได้แน่นอนนะคะ ลูกค้าถ้าได้สนใจติดต่อได้เลยนะ คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะคะ เพิ่งหลุดจองมาคาดว่าน่าจะอยู่ไม่นาน เพราะว่ารถครอบครัวช่วงนี้ลูกค้ากำลังตามหากันเยอะเลยนะคะ เยอะเลยเพื่อนะคะจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะให้ลูกค้าตัดสินใจ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงใกล้หน้าเทศกาลและจะปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถที่จะเอาไว้ใช้กลับบ้านกลับต่างจังหวัด คันนี้แนะนำจริงๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเหมือนรถเก๋งเล็กเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ตลอดอายุสัญญา สี่ ปี ห้า ปี ขอลูกค้ามีเครดิต มีเครดิตสักหน่อยนะ มีเครดิต เครดิตดี <laughs> ลิ้นพัน มีเครดิตดีสักนิดนึง หรือถ้าไม่มีเครดิตดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะ ย้ำเลย สองจุดเก้าเก้า เริ่มต้นนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของหนูเล็กช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ มีรถเข้าใหม่ มีรถในสต็อก มีรถเยอะมากมายที่อยากจะรีวิวให้ลูกค้าชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ